ทำไมถึงเลือกเจนนิสกับ Music มาเล่น เอ็ม วี ครับ
ก็คืออย่างที่บอกคือหนูไม่รู้เรื่องอะไรเลยค่ะ หนูแค่รู้ว่าแบบมันจะหญิงหญิง
หญิงหญิง
ใช่ค่ะแล้วหนูก็ถามแบบพี่เฟิร์นว่าแบบเออเนี่ยนางเอก เอ็ม วี เราคือใครคะว่าพี่ก็ไม่รู้เดี๋ยวไปดูกันพรุ่งนี้เพราะแบบไปเจอแล้วหนูก็แบบ <gasps> พี่มิวสิกพี่มิวสิกแล้วหนูชอบพี่มิวสิกมากแล้วก็อ๋อ
เซอร์ไพรส์
แบบ
ใช่แบบส่วนตัวก็แบบติดตามพี่ๆเขาอยู่แล้วค่ะก็
อืม
ใช่ค่ะ
รู้สึกแบบดีใจมากรู้สึกเป็นเกียรติรู้สึกแบบเห็น คนที่เราแบบเห็นตั้งแต่
เหมือนเห็นตั้งแต่ก่อนที่หนูแบบย้ายมากรุงเทพแล้วก็แบบก่อนที่แบบ
ย้ายมากรุงเทพเป็นเด็กต่างจังหวัดเหรอเนี่
ใช
ใช่
่
ย
ใช่อะค่ะเห็นใช่เห็นตั้งแต่
ค่ะเด็กภูเก็ตค่ะ
เด็กภูเก็ต
แบบอยู่ที่ภูเก็ตแล้วมาเห็นพี่เขาอยู่ข้างหน้าเรา
แบบอยู่ชีวิตจริงจับได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันแบบว้าว Amazing มากเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> คือจับได้ได้ไปแตะตัวเขาไหม
ไม่คือแบบเราเห็นเขาเออเขาเขาตอนมันแบบฝนตกใช่ไหมคะแล้วพี่มิวสิกก็แบบเอามือมาอ่ะเขินอะแล้วเขาก็เอามือมาเอามือมาจับหัวหนู
อื ม อืมตายแล้วคือเข้าใจ moment จริงๆนะเวลาแบบเราปลื้มใครเนาะ
มันแบบรู้สึกว่าแบบชีวิตวนลูปมากเลยค่ะเพราะแบบเราดูเขาตั้งแต่แบบเด็กแบบ
เออ อ่า ครับ
เด็กแล้วก็แบบแบบไม่คิดว่าตัวเองจะเป็นมาเป็นศิลปินหรือแบบได้ร่วมงานกับเขาแล้วพอมาแบบว่าแบบ เราอยู่ในจุดที่เขาอยู่ตรงหน้าเราแล้วใช่ค่ะ
อืม อยู่ตรงหน้าเราแล้วก็เขินมากๆเลย
ใช่